ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว เล่นกระดานเลนนะครับที่อันนี้จะเป็นกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับที่ตำบลบางขุนไทรนะฮะอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ก็เข้ามาทางคลองโคลนนี่แหละครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่เราขึ้นเรือนะครับตรงนี้เขาจะมีเรือ ที่จะพาเราออกไปเที่ยวราคาเช่าเนี่ยอยู่ที่ลำละ700เท่านั้นเองนะครับ แนะนำให้ไปช่วงที่น้ำทะเลลงนะฮะ
เรือที่เห็นเนี่ยเรียกเรืออิงฟ้านะครับวิ่งโคลนได้ก็คือ วิ่งใบพัดอย่างเงี้ยแหละ
ก็แนะนำกันนิดนึงนะฮะสำหรับการเล่นกระดานเลนเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นวิธีการ หา หอยนะครับของชาวบ้านนี่แหละนะฮะก็คือเขาใช้กระดานเลนเนี่ยในการเก็บหอยแล้วเราก็เลยจะไปทำกิจกรรมนี้กันนะครับที่ปากแม่น้ำนะครับ
ลงจอดเรือครับ ค่าเช่าเรือก็700นะฮะ ลงเรือไปเก็บหอยกัน ไปครับ enjoy เราลงลำนี้
ลงเรือลำเดียวกัน
ลำนี้นั่งได้3 คน 3-4 คน นี่กระดานลื่น โอ้โหกระดานลำใหญ่นะเนี่ย
นี่ยังแผ่นเล็ก
นี่ยังแผ่นเล็กอะครับ
ใช่ครับลำอื่นเขาแผ่นใหญ่กว่านี้
โอ้โหมีแผ่นใหญ่กว่านี้นี่ครับเดี๋ยวเราจะไป เล่นกระดานคลื่นใช่ไหมครับเอ้ยไม่ใช่กระดานโคลน ไปเก็บหอยกัน
ตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่
ตัวมันเริ่มเลย
โอ้ยปลามัน
โอ้ยเราเห็นปลาตีนเต็มเลยนะครับระหว่างทาง รอบนี้
ก็สำหรับระยะทางนะต้องบอกว่าไม่ไกลเลยครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะจากตรงที่เราขึ้นเรือนะครับมาที่ปากอ่าวเนี่ยใช้เวลา ไม่ถึง5นาทีนะครับก็ถึงแล้วนะครับ เนี่ยทะเลคลองตรงนี้น้ำไม่ค่อยลึกนะครับค่อนข้างจะเป็นเลนคือน้ำลงแล้วนะครับชาวบ้านเขาถึงจะออกเรือมาเพื่อที่จะหาหอยกันนะครับแต่ถ้าน้ำขึ้นนี่เขาไม่ได้ออกมานะฮะต้องรอน้ำลงด้วย นะครับ ออกมาปุ๊บก็เซอร์ไพรส์เลยนะโอ้โหเห็นนกเยอะมากเลยอลังการจริงๆ เรือที่เรานั่งมานะครับ สังเกตใบพัดนี่จะพัด อยู่บนพื้นโคลนเลยนะครับ คือแล่นได้ครับแล่นได้บนโคลนแบบนี้แหละ นะฮะ แล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านเขาก็แล่นกันอย่างนี้ประจำนะครับ เพื่อมาเก็บหอยนะฮะ อันนี้เป็นระหว่างทางนะครับ ตรงบริเวณปากแม่น้ำตรงนี้เนี่ย ตรงอ่าวตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีเนี่ยพอน้ำลงชาวบ้านเขาจะมาเก็บหอยนะฮะลักษณะวิธีการเก็บก็จะเป็นอย่างนี้คือมีกระดานเลนอันหนึ่งนะครับ มีถังแล้วก็ หาหอยตามพื้นเลนเนี่ยแหละครับ
เริ่มปลอดภัยเลย
<laughs> Surfboard ไทย กระดานโคลน อ้าวเราจะลงแล้ว ระวังครับ
กาไหมอ่ะ เออ มาเก็บ เราต้องสอนเขาไถหน่อย
เก็บหอยด้วย ไปสอนได้เลยนะครับ
ให้ถังเหรอคะ
เอา
ตรงนี้มันมีที่รอง
อ๋อ ลองเข่าเหรอ
ใช่
ข้างหนึ่งถีบใช่ไหมครับ
แล้ว
แล้วก็ดันตัวไปเหรอ
เลี้ยวขวาได้ปะเนี่ยเอาตีนซ้ายเอาตีนซ้ายดัน
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยได้หอยแล้วเหรอไหนไหนแบมือก่อน หอยอะไรอ่ะ
เปลือกหอยตายหอยตายแล้ว
โถ่เอ้ย ขากลับก็ไม่ง่ายนะครับ <laughs> ขึ้นมาเลยอย่างนี้เลย โอ้โหนี่สปาโคลนมาเลยครับ
แต่สนุกอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ต้องมาเล่นหลายๆคนจะสนุกมากเล่นคนเดียวก็สนุกแต่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
สภาพครับ
ตอนแรกกะว่าจะมานิดเดียวแบบเลิกแค่นิดเดียว
<laughs> ให้น้องเขาล้างกระดานก่อนนะฮะตอนนี้ กระดานโคลนของเรา เอาขึ้นเรือแล้ว
เดี๋ยวผ่าน อ๋อแล้วจะขี่มายังไงอ่ะขี่อย่างเงี้ยเหรอ มีที่
โอ้โหขากลับนี่พิเศษมาก
หมายถึงคนหรือกระดาษ ฮะ
<laughs> ขากลับ